วิธีการเปลี่ยนกล้องนะกล้องสายธรรมดานะครับ ให้เป็นกล้องระบบกล้อง AHD TVI CVI หรือ Analog นะครับ ขั้นแรกกดคลิกขวาทีนึงนะในเครื่องบันทึกของท่านนะครับ แล้วหาคำว่าหมุนขึ้นลงขยายหรือ พี ที แซด ก็ได้นะ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับจะมีเมนูนี้ขึ้นมา เราใช้เมนูนี้ในการควบคุมนะครับ เมนูเนี้ยในการควบคุมกล้อง ปรับเปลี่ยนกล้อง ตั้งค่ากล้อง โดยการกดคำว่าม่านตา ภาษาอังกฤษมันเขียนว่า iris นะครับ กดบวกทีนึง พอกดบวกปุ๊บสังเกตบนหน้าจอจะมีตัวหนังสือขึ้นมานะอ่ะถ้าเกิดอันนี้บังก็หลบได้นะครับ ขยับได้อยู่อ่ะแล้วเราจะใช้เห็นลูกศรบรรทัดแรกไหม เราใช้เครื่องมือตรงนี้ครับ ขึ้นลงซ้ายขวาในการควบคุม ถ้าเราจะเปลี่ยนระบบกล้องให้กดลง เห็นไหมครับ ขยับแล้ว ลง ลง ลงมาที่หัวข้อ Advanced ครับผม คือขั้นสูง แล้วกดคำว่า iris บวก หรือม่านตาบวกนะฮะหมายความว่าตกลง มันคือตกลงเข้าไป มันจะเข้าเมนูเข้าเมนู Advanced ให้เรานะครับ เข้าไปเมนู Advanced เลื่อนลงมาที่หัวข้อ Video Type เลื่อนลงมา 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 อ่า เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ Video Type คือประเภทของวิดีโอเป็น CVI อยู่ ให้เรากดไปทางขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับ เพื่อเปลี่ยน ตอนนี้เป็น CVI กดทางขวาที่หนึ่งกลายเป็น AHD กดทางขวาอีกที่หนึ่งเป็น TVI อีกที่หนึ่งเป็น CVS CVS นี่ก็คือกล้อง Analog นะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนเป็น AHD อ่ะให้มันอยู่ใน AHD เสร็จแล้วกดม่านตาบวก หรือ iris บวกเนี่ย ก็คือตกลงทีหนึ่ง เขาถามว่า confirm หรือ cancel นะนัถ้าเรา cancel ก็กดด้านขวาทีหนึ่งมันจะลูกศรจะชี้ทาง cancel ถ้าเกิด confirm ก็อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ให้ลูกศรชี้ทางด้านซ้าย แล้วกดคำว่าม่านตาบวกอีกทีหนึ่งหน้าจอจะดับไปและขึ้นมาใหม่ โดยที่มันจะเขียนว่า AHD เรียบร้อยครับ อ่าเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว